สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุน้ำลัคนาธาตุน้ำนะคะมีนพิจิกกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะวันนี้เราจะมาทำแรนดอมหัวข้อเขากำลังสับสนหรือไม่อยากชัดเจนในความสัมพันธ์นี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตอนนี้เขาสับสนกับเราหรือแค่แบบว่าไม่อยากชัดเจนกับเราจริงๆอ่ะสโลแกนหัวข้อนี้ก็ประมาณนั้นนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่การพยากรณ์นะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะคะและเพื่อนๆคนใดนะคะสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวได้ผ่านช่องทางภายใต้คลิปนี้และขอฝากโปรแกรมดูดวงด้วยนะคะชื่อโปรแกรมซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรีสามสิบวันหากเพื่อนๆชอบประทับใจสามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะด้อมหัวข้อเขากำลังสับสนหรือไม่อยากชัดเจนธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎนะคะกวางก็จะแนะนำว่าให้ดูลัคนาเป็นหลักดูราศีประกอบส่วนวันที่เกิดตามราศีเพื่อนๆจะยึดโยงแบบโหราศาสตร์ไทยหรือว่าโหราศาสตร์ตะวันตกก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะเขากำลังสับสนหรือไม่อยากชัดเจนกับเราธาตุน้ำเรามาเช็คความรู้สึกเขากันเนาะว่าเขาสับสนจริงๆหรือว่าเฉยๆกับเราคะเขาสับสนอยู่ใช่ไหมรู้สึกเฉยๆกับเราหรือยังไงสองไม้เท้านะคะหกดาบสองไม้เท้าหกดาบเด็กถ้วยเด็กดาบเก้าไม้เท้าคนคนนี้นะคะเขาน่าจะดูเหมือนเย็นชากับเราในการแสดงออกทางด้านอารมณ์จากภายนอกที่คุณมองเห็นนะนะแต่ภายในเขาคิดเยอะมากๆเลยนะซึ่งตัวคุณอาจจะไม่รู้จุดนี้ของเขาว่าการที่เขาจะเลือกในเรื่องของความรักอีกครั้งอ่ะมันเป็นการตัดสินใจที่ยากสำหรับเขามากๆเขายังมีข้อสงสัยในตัวธาตุน้ำอีกเยอะแยะมากมายเลยฉะนั้นเขาอาจจะยังไม่ได้ฟันธงนะคะว่าคุณกับเขาเนี่ยโอกาสที่จะคบกันในสถานะแบบพัฒนามันจะเป็นไปได้จริงๆไหมแต่เขาว่าอยากจะดูใจกับคุณไปเรื่อยๆแบบไม่กดดันแบบไม่เร่งรีบในเรื่องของเวลานะคะฉะนั้นคนคนนี้เขาสร้างความมั่นคงจากกาลเวลาแล้วก็การกระทำนะธาตุน้ำเขาอะต้องรู้สึกมั่นใจจริงๆอะเขาถึงจะยอมทุ่มเทให้กับความสัมพันธ์นี้ฉะนั้นน่ะในความสัมพันธ์นี้มันอาจจะต้องมีบททดสอบเนาะซึ่งตัวเขาอาจจะมีการทดสอบด้วยตัวเขาเองอะนะหรืออาจจะใช้สถานการณ์ให้มันเป็นไปก็คือให้กาลเวลาแล้วก็สถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยเป็นตัวทดสอบคุณไปก็แล้วกันขอดูเก้าไม้หน่อยเหมือนเขากลัวอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์เนี้ยเนี่ยสิ่งนี้ทำให้เขายังลังเลอยู่เรามาดูความกลัวนี้กันเนาะเก้าไม้ค่ะขยายเก้าไม้มาดูซิว่าเขากลัวอะไรในความสัมพันธ์นี้คะธาตุน้ำเขากลัวอะไรในความสัมพันธ์นี้ ราชาถ้วย กลัวความอ่อนแอของเขามากเกินไปหรือเปล่า มันเป็นเรื่องของอารมณ์และความรู้สึก เขากลัวว่าเขาจะรู้สึกกับคุณมากเกินไป ในขณะที่เขาเองอ่ะอาจจะยังแบบไม่รู้จักคุณดีพอด้วย ห้าถ้วยนะคะ กลัวบทเรียนเก่า กลัวความเจ็บปวดซ้ำรอยเดิมหรือเปล่า แล้วเขามองว่ามัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามาเร็วเกินไปแบบที่เขายังไม่ทันตั้งตัว อืม แล้วเขาก็อาจจะยังไม่ได้มั่นใจในตัวธาตุน้ำจริงๆนะคะ อาจจะต้องให้เวลาเขาแหละธาตุน้ำคนคนนี้ ต้องให้เวลาเขาได้สับสนกับคุณบ้าง ถามว่าเขาสับสนไหมเนี่ยภายในจิตใจก็มี มีนะ ส่วนใหญ่ความสับสนนั้นมันจะเป็นความระแวงมากกว่า ความไม่มั่นใจ และเขาว่ายังไม่ได้มีความรู้สึกมั่นคงกับคุณนะคะ เขายังระมัดระวังตัวอยู่เยอะนะ จากไพ่เนี่ยเดี๋ยวธาตุน้ำคุณไปแสดงพฤติกรรมอะไรทำให้เขาไม่มั่นใจในตัวคุณหรือเปล่าเนี่ย นะ ไปโลกอะไรใส่เขาหรือเปล่า เลิกลักอะไรลุกลี้ลุกลนไหมธาตุน้ำ มาดูตัวธาตุน้ำหน่อย ธาตุน้ำ สถานการณ์ฝั่งคุณเป็นยังไงคะเนี่ยตอนเนี้ย ทำไมเขาดูโลกๆจัง คุณไปทำยังไง ทำไมเขาดูโลกคะ สถานการณ์ฝั่งตัวธาตุน้ำเหรอ Emperor อืม Emperor เจ็ดเหรียญ Emperor เจ็ดเหรียญ ราชาเหรียญ ราชาเหรียญ ธาตุน้ำไปทำอะไรเหรอ ก็ดูธาตุน้ำก็วางตัวดีนะ Lover อ่ะ Lover มา มีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องไหมเนี่ย แล้วก็มีไพ่ The Sun อืม ธาตุน้ำ จริงๆอ่ะคุณดูวางตัวดีใน ใน safe zone ของคุณนะนะ ดูเหมือนมันไม่มีอะไร มัน มันเป็นสภาวะที่คุณเองก็พยายามอยู่ในจุดที่นิ่งนะคะ ให้ ให้เขาว่ามั่นใจในตัวเราอ่ะ คุณพยายามจะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองทางด้านอารมณ์นะคะ แล้วก็การใช้ชีวิตประจำวัน แต่ทีนี้มันมีไพ่ Lover กับ The Sun เข้ามา มาพูดถึงเสน่ห์ไหม เสน่ห์ที่รุนแรง หรือเขาอาจจะไปเห็นความเคลื่อนไหวทางสื่อโซเชียลอะไรของธาตุน้ำก็ได้ว่ามันยังมีบุคคลอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตคุณ ซึ่งเขาอาจจะคาดเดาอะไรไปเองไหม ว่าคนคนนี้ คนคนนั้น คนนู้นคนนั้น เกี่ยวข้องอะไรกับคุณในเชิงที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งหรือเปล่า มันมีความเกี่ยวข้องอะไรในเชิงความสัมพันธ์ที่ที่มากกว่าเพื่อนร่วมสื่อโซเชียลหรือเปล่าแบบเนี้ย Lover The Sun มันมานะคะ แสดงว่าคุณน่าจะเป็น เขาเรียกว่าจะเป็นการมีชื่อเสียงก็ได้นะ มันเป็นไพ่ The Sun เอ่อ ชื่อเสียงในสังคมเฉพาะกลุ่มของคุณนะคะ หรือคุณเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะไหมธาตุน้ำ Lover เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ ประมาณนี้ ขอดู ขอดูไพ่ Lover หน่อยค่ะ มีไพ่ Magician Magician นะคะ แล้วก็มีไพ่อัศวินไม้เท้า โอเค อาจจะมาจากการคอมเมนต์ด้วย อ่า กวางมองว่าสไตล์ในเรื่องของของสังคมการใช้ชีวิตคุณกับเขาน่าจะไม่เหมือนกัน คุณอาจจะเป็นลักษณะแนวสังคมปาร์ตี้ friendly อะไรของคุณไป แต่เขาอาจจะอยู่ในกรอบอยู่ในอยู่ในโลกส่วนตัวของเขา ฉะนั้นพอสองเอ่อสไตล์มาเจอกัน มันอาจจะต้องทำความเข้าใจ แล้วก็เรียนรู้กันและกันเยอะอะ กว่ามันจะเข้าใจกันแล้วไม่คิดอะไรมากมาย หรือคิดอะไรที่เป็นพลังด้านลบอะ อืม คือธาตุน้ำช่วงเนี้ยจะบอกว่าคุณนะมีเสน่ห์มากๆนะ มันมีโอกาสนะที่คุณจะมีช้อยมีทางเลือกเข้ามานะคะ ซึ่งประเด็นเนี้ยเขาอาจจะรู้สึกกลัวจุดนี้ของคนธาตุน้ำจริงๆ นั้นเรามาดูกันนะคะ และธาตุน้ำตัวคุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้คะ คุณต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไง อ่ะ Strength นะคะ Strength สี่ไม้ คุณต้องการความชัดเจน หนึ่งถ้วย คุณพร้อมอะ พร้อมที่จะเริ่มต้นความรักใหม่กับเขานะคะ แล้วดูธาตุน้ำแบบจริงจังกับคนนี้มากๆอะ ซึ่งคุณเองก็เนี่ยเห็นปะ Chariot ซึ่งคุณเองอะเหมือนพยายามที่จะหาจุดมั่นใจอะ ให้เขารู้สึกมั่นใจว่าการมาของเรามันจริงจังอะ มันไม่ใช่การเข้ามาเล่นๆ ในขณะที่เขาก็ยังระแวงคุณอยู่ คุณรู้สึกว่าคุณก็พยายามทำดีที่สุดในมุมของคุณนะคะ เนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะวางตัวให้ดูนิ่งนะคะ แล้วก็แสดงความจริงจังจริงใจออกมา แต่ทีเนี้ยมันอาจจะยังมีบุคคลที่สองสามอะไรอย่างเงี้ยยังเข้ามาพัวพันอยู่ในชีวิตคุณอยู่ไหม อืม อาจจะเป็นทางเลือกใหม่ๆ ช้อยใหม่ๆ หรือเป็นความสัมพันธ์เก่าๆก็ได้ ที่เขาอาจจะยังรู้สึกคาใจในไลฟ์สไตล์ของคุณหรือสังคมของคุณอยู่ อ่ะ สิ่งเนี้ยมันอาจจะทำให้เขาไม่ได้มั่นใจในตัวคุณนะคะ แต่ตัวคุณน่ะต้องการเหมือนกับคบเขาแบบจริงๆจังๆอ่ะ คือไม่ได้มาเล่นๆน่ะ คือคุณพร้อมหยุดอยู่ที่เขาเลยนะ มันเป็นไพ่ของความลงความรัก คือพร้อมหยุดอยู่ที่เขาเลย ไม่ว่าสิ่งเร้าภายนอกมันจะมากระทบกระตุ้นนะคะ ให้คุณรู้สึกสนใจอะไรไปบ้าง แต่ก็ไม่ได้แปลว่าตัวคุณนั้นน่ะจะไหลไปตามสิ่งกระตุ้นเหล่านั้นเข้าใจไหม คุณสามารถ control ความรู้สึกของคุณได้ คุณเองก็มีศีลธรรมประจำใจเพื่อที่จะควบคุมความรู้สึกของตัวเองเพื่อให้หยุดอยู่ที่คนนี้ แล้วก็ซื่อสัตย์กับคนคนนี้นะคะ มาดูซิว่า คนคนนี้เขามีใจให้คุณแบบไหน คนคนนี้เขามีใจให้คุณแบบไหนธาตุน้ำ เขามีใจให้คุณแบบไหนคะ สองดาบมาเลยนะ เขามีใจให้คุณแบบไหน สองดาบ สี่ดาบ เหมือนเขายังปิดใจอยู่เลยนะ เขายังปิด ปิดความรู้สึกตัวเองอยู่เลย แล้วก็มีไพ่สิบถ้วย แต่ไพ่ความรักมาแฮะ ไพ่ความรักมา ไพ่ The World แล้วก็มีไพ่ราชาดาบ เขามีใจให้กับคุณแบบไหน เขาก็จริงใจอะ เขาก็จริงจังกับคุณอะ แต่เพียงแค่ว่าเขาอะยังไม่กล้าตัดสินใจเท่านั้นเอง ยังไม่กล้าตัดสินใจที่จะคบคุณจริงๆนะคะ เขายังหวงความสุขของตัวเองในปัจจุบันนี้อยู่ คือยังยังหวง safe zone ของตัวเอง คือตอนเนี้ยเขาเอาตัวเขาเองกับ มีคุณเข้ามาในชีวิตมาเปรียบเทียบกันว่าแบบไหนแบบไหนมันรู้สึกปลอดภัยกว่า และคำตอบที่ได้ก็คือ ตอนเนี้ยเขาอยู่กับตัวเองเขารู้สึกปลอดภัยมากกว่า แต่การมีคุณเข้ามาในชีวิตมาเติมเต็มในส่วนหนึ่งของเขามันก็ดีนะ แต่เพียงแค่ว่าคุณอาจจะต้องให้เวลาเขาก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปเร่งเวลาเขา เพราะเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าความรักอ่ะมันมันจะเกิดขึ้นได้ เขาใช้เหตุผล ในการที่จะเข้าไปรักคุณเยอะด้วยเหมือนกัน แล้วก็ใช้กับความรู้สึกด้วย ถึงแม้ว่าความรักของเขามันจะมาด้วยเหตุผลก็ตาม แต่ถ้าเขารักแล้ว เขาก็เป็นคนที่รักเลยเหมือนกันนะ เขาไม่ใช่คนที่จะรู้สึกแบบรักเร็วหรือใช้โชคชะตาในการนำทางในเรื่องของความสัมพันธ์อย่างเดียว แต่เขาจะมองรอบๆเลย คือมองโดยรอบ คือมันจะไปกันได้ไหม หรือจะยังไง แต่บอกเลยว่าถ้าคนคนนี้ได้ลงหลักปักฐานกับธาตุน้ำแล้ว เขาจะจริงจังกับคุณมากๆ แล้วเขาก็จะรักคุณมากๆด้วย ฉะนั้นความรักของเขาที่คุณจะได้มามันอาจจะไม่ง่าย คุณอาจจะได้มายากนะ อะไรที่มันว่ายากๆเนี่ยแหละ มันจะมั่นคงและจริงแท้ถาวร นะคะ เพราะเขาอะเป็นคนที่รู้สึกยาก นะคะ แต่ถ้ารู้สึกแล้วมันก็จะเป็นเป็นความรู้สึกที่ยึดติดกับความรักนั้นเลย ถ้าเขารักแล้วมันจะเป็นการรักแบบที่เขาอะตัดขาดจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ โอเค อาจจะไม่ทันใจธาตุน้ำแหละนะ อาจ เขาอาจจะช้าๆนะคะ อาจจะไม่ได้แบบทันใจธาตุน้ำ อืม อาจจะทำให้เรารู้สึกเข้าใจผิดได้ว่า เฮ้ย การที่เขาแบบไม่แสดงออกอะไรกับเราเยอะเนี่ย เป็นเพราะว่าเขาไม่มีใจให้เราหรือเปล่า แต่จากไพ่เนี่ย ไพ่บอกว่าเขามีใจให้กับคุณนะ แต่เขาจะไม่ได้แสดงออกมาเยอะ เพราะเขาไม่อยากให้ตัวเองรู้สึกว่า เขาดูอ่อนแอหรือเปราะบางมากเกินไป อืม เขาเป็นคนระวังตัวนะ ในเรื่องของความรักเนี่ย มาดูซิว่า แล้วทำไมเขาถึงยังไม่ชัดเจนสักที เหตุผลที่เขายังไม่ชัดเจนกับเราสักที เพราะอะไรคะธาตุน้ำ สามไม้เท้า เหตุผลที่เขายังไม่ชัดเจนกับเราสักที สามไม้เท้าเดอะมูน เพราะเขาคิดเยอะ จินตนาการเยอะ คิดเอง เออเองเห็นปะ แฮงแมน มีความคิดมากอยู่ในตัวเอง เป็นคนที่ชอบคาดเดาในพฤติกรรมของคุณเนี่ย เจ็ดถ้วย อืม เจ็ดถ้วย โอ้โห จินตนาการเยอะมากเลย แล้วก็มีไพ่ราชาไม้เท้า เพราะอะไรเขาถึงยังไม่ชัดเจน ใช่ เพราะว่าเขาเป็นคนคิดเยอะ คิดเยอะ คิดแยะ นะคะ แล้วก็มันตีกันไปหมดอะ ความรู้สึก เหตุผล แล้วก็ดูจากพฤติกรรมของคุณ เหมือนเขายัง ยังคิดไม่ออก ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอายังไงดี เหมือนสับสนจริงๆอะ สับสนว่า เฮ้ย การมีคุณมันก็ดี แต่ตอนนี้เขารู้สึกดีกับการอยู่คนเดียวมากกว่า หรือแบบชอบอยู่ใน safe zone มากกว่า แต่ว่าการมีคุณมันก็ดีนะ อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เขาว่ายังไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงกับคุณดีนะคะ เขาว่าสนใจในตัวคุณนะธาตุน้ำ แต่เพราะว่าความที่เขากลัวนะคะ แล้วก็ระวังตัวมากเกินไป มันอาจจะทำให้เขาลังเลชั่งใจอะไรเยอะ ทำให้เขาว่าตัดสินใจอะไรไม่ได้ เจ็ดถ้วยเขาคิดอะไรบ้างเกี่ยวกับคุณ เรามาดูกันว่าเขาคิดอะไรบ้างเกี่ยวกับคุณคะธาตุน้ำ เขาคิดอะไรบ้างคะเกี่ยวกับธาตุน้ำ เจ็ดถ้วยนะ หกถ้วย อดีตเหรอ สองถ้วยความรัก อดีตความรักของคุณหรือเปล่าธาตุน้ำ เขารับรู้เกี่ยวกับอดีตความรักของคุณมากน้อยแค่ไหน หรือ หรืออีกในนึงมันอาจจะหมายถึงอดีตตัวเขาเองหรือเปล่า เนี่ย สี่ดาบ เนี่ย เหมือนเขาระวังตัว ความคิดเก่าๆ ความทรงจำเก่าๆ ความรักเกี่ยวกับตัวเขาเองปะ ที่ที่ผ่านๆมาหรือประสบการณ์เก่าๆอ่ะ มันอาจจะทำให้เขายังรู้สึกมีแผลอยู่นะคะ เนี่ยมันทำให้เขาระวังอ่ะ เห็นปะ คือวางกรอบเนี่ย วางกรอบให้กับตัวเองเลยว่ามันต้องได้แค่ไหนอะไรยังไง เหมือนเขาวางแพทเทิร์นไปเลยว่าถ้าเขาจะต้องแบบมีความรักอีกครั้งหนึ่งอะ สถานการณ์มันจะต้องมีแรงจูงใจอะไรบ้างที่ทำให้เขาว่าจะต้องมั่นใจในตัวคนคนนั้นว่าเขาอยากจะไปต่อ แล้วกับคุณน่ะ คุณอาจจะเป็น เป็นคนหนึ่งที่เข้ามาแล้วทำให้เขาอะใช้เหตุผลเยอะในการที่จะตัดสินใจจากความรู้สึกแล้วก็เหตุผลนะคะ เขาอาจจะรับรู้เกี่ยวกับอดีตความรักของคุณ แล้วก็อดีตตัวเขาเองก็ได้นะ อืม สิ่งที่เขาคิด แล้วเขาก็กลัวความกดดันมากๆเลย The Fool เขาเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงด้วยนะคะ สิ่งที่เขากลัวมากๆก็คือความรักที่ถูกกดดัน ถูกบังคับ ถูก control อ่า ความสัมพันธ์ที่เป็นภาระ เป็นความรับผิดชอบมากเกินไป เขาอยากให้ความสัมพันธ์น่ะมันไปต่อกันได้ แบบที่เราไม่ยัด ไม่ยัดเยียดความรู้สึกใส่กันมากเกินไปในระยะเวลาอันสั้น เข้าใจไหม เขาอยากให้ความรู้สึกมันค่อยๆเติบโตอย่างช้าๆแต่มั่นคงมากกว่า รู้สึกไว รู้สึกอะไรที่มันแบบเป็นความลุ่มหลง คือ คือเขาจะไม่ค่อยอินในลักษณะความรู้สึกแบบนั้น ถ้าเขาจะอินกับความรัก คือเขาอินกับความรักแบบค่อยๆโตไปด้วยกันมากกว่า ในเรื่องของชีวิตแล้วก็ความรู้สึกด้วยนะคะ ฉะนั้นเขาอาจจะแบบไม่ได้ปุบปับรวดเร็วในการรู้สึกกับคุณนะ คนคนนี้ เขายังอยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อไหม เขายังอยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อไหมคะ ราชินีดาบนะ แปดถ้วยนะคะ อยากให้ไปต่อไหม อืม อยากให้ไปต่อไหม เขาอยากให้มันไปต่อได้นะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ใช่จริงๆ สำหรับเขาสักทีนึงอะ แต่การเดินไปต่อในความสัมพันธ์นี้ เขาอยากให้ให้มันเป็นไปอย่างธรรมชาติอะค่ะ เขาไม่อยาก เขาไม่อยากตอบคำถามของคุณในระยะเวลาที่คุณสร้างกรอบมันขึ้นมาเองอะ เขาอยากให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามความรู้สึกของเขา โดยที่เราแบบไม่จำเป็นต้องรีบผูกมัดกันตอนนี้ก็ได้ อืม นี่คือสิ่งที่เขาต้องการนะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมัน เอ่อ เป็นการเติมเต็มความรู้สึกซึ่งกันและกันน่ะ เหมือนชีวิตเขาก็มีความขาด แปดถ้วยเนี่ย มีความขาดในเรื่องของความรักอย่างเงี้ย สิ่งที่เขาต้องการ เขาต้องการความอ่อนโยนไหม ความอ่อนโยนนะคะ ถ้าคุณเข้ามาแล้วคุณมาเป็นส่วนหนึ่งในความอ่อนโยนเขาได้อะ มันจะดีมากๆเลย กวางมองว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนโรแมนติก แล้วอาจจะแบบไม่ ไม่ใช่คนอ่อนโยนอะไรในแบบที่ธาตุน้ำคาดหวัง แต่คือตัวธาตุน้ำคุณสามารถเป็นความอ่อนโยนแล้วเข้ามาเติมเต็มในส่วนนี้เขาได้ จากคนที่เขาเป็นคนแข็งกระด้าง หรือการที่เขาดูเป็นคนดุ ถ้าคุณนึง ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งเข้ามาเติมเต็มในส่วนนี้ของเขาอะ เขาอาจจะกลายเป็นคนอ่อนโยนแบบเดียวกับคุณน่ะ เขาถึงบอกไงว่าคบคนแบบไหน เราจะได้พลังแบบนั้น ถ้าคุณเป็นคนที่อ่อนโยนแล้วเข้ามาหาเขาด้วยความละมุนละไม เขาก็อาจจะเป็นแบบเดียวกับคุณ เหมือนเขาเห็นคุณเป็นตัวอย่างอะ เออ ก็อาจจะมาลดความซีเรียสในชีวิตของเขา เขาน่าจะเป็นคนซีเรียสในการใช้ชีวิต แต่พอธาตุน้ำเข้ามา อ่ะ เขาอาจจะมองว่าเฮ้ย คนเรามันก็ต้องแบบมีมุมที่มันผ่อนคลายกันบ้าง เขาอาจจะเรียนรู้ในการใช้ชีวิตของธาตุน้ำในด้านนี้ ส่วนธาตุน้ำคุณก็ได้เรียนรู้ในชีวิตของเขา คือคุณได้เรียนรู้ในเรื่องของการมีเป้าหมายในชีวิตไง เพราะเขาอาจจะเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิต หรือเป็นคนที่ทำอะไรอยากทำให้มันเสร็จๆอะ เป็นคนที่ทำอะไรแล้วจริงจัง และการเข้ามาของคุณอะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนขึ้น กวางมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ สิ่งที่เขาต้องการมันเป็นการเรียนรู้หรือแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันมากกว่านะคะ จะเป็นลักษณะนั้น มันไม่ใช่เป็นความรักที่คบไปวันๆอะ เข้าใจปะ แต่ว่ามันเป็นความรักที่เรามีอะไรแล้วช่วยกัน หรือมีการแชร์ซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือ หรือแม้กระทั่งความรู้ต่างๆ ที่เขาเงียบไปเพราะอะไรท่าน้ำมาดูซิว่าที่เขาเงียบไปเนี่ยเป็นเพราะอะไรคะ ที่เขาเงียบไปเป็นเพราะอะไร ราชินีไม้เท้า หนึ่งดาบที่เขาเงียบไป อ่า ช่วงเวลาที่เขาเงียบไปนะ กวางมองว่าเขา เขามีชีวิตเป็นของตัวเอง แต่เขาก็ไม่ใช่ว่าจะเงียบกับคุณหรือนิ่งหายไป เขาก็ยังมีการสื่อสารกับคุณ แต่เพียงแค่ว่าช่วงระยะเวลาเนี้ยเขาอาจจะต้องไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินป่ะ เหมือนเขาจะเครียดมากๆนะคะ เนี่ย เนี่ย เหมือนเขามีโปรเจกต์ใหญ่ๆอะไรที่เขาจะต้องรีบทำให้เสร็จอะ หรือบางทีเขาอาจจะแย่งชิงเวลาของคุณ เออ ที่เขาเคยมีให้คุณอะ เขาอาจจะเหมือนดอดเวลาตรงนั้นมาหน่อยนึงอะนะคะ เพื่อที่จะเอามาใส่ใจในเรื่องของการงาน แล้วก็ความมั่นคงในชีวิตของเขา คุณกับเขาก็อ่ามีเกณฑ์คุยกันน้อยลงในบางช่วงบางเวลาเท่านั้นน่ะ คนคนนี้ถ้ามีเรื่องใหญ่ๆในชีวิตเข้ามานะ เขาก็จะไปให้ความสำคัญในเรื่องงานเรื่องเงินก่อน นะคะ เรื่องความรัก ก็อาจจะเป็นเรื่องถัดไปที่เขาจะให้ความสำคัญ แต่ไม่ได้แปลว่าเขาลดความสำคัญในเรื่องของความรักนะ เขาไม่ได้ลดตรงนั้นค่ะ มันเหมือนมันมีหลายอย่างที่เขาจะต้องคิด และอีกอย่างเหมือน เหมือนเขาก็ยังไม่แน่ใจในตัวคุณด้วย อย่างเงี้ย อ๋อ แล้วพอดีจังหวะในเรื่องงาน เรื่องเงินมันเป็นปัญหาเข้ามาพอดีอย่างเงี้ย เขาก็ต้องวาง แล้วก็พักเรื่องความสัมพันธ์ไว้ก่อน แล้วก็มาโฟกัสที่ตัวเขาเองก่อนในช่วงนี้หรือเปล่า อืม แต่เขาก็ยัง อยากจะกลับไปให้คุณค่าให้ความสำคัญให้เวลากับคุณอยู่นะคะ เพราะดูจากไพ่เหมือนเขาก็ยังอยากไปต่ออยู่นะ ธาตุน้ำ มาดูซิว่านอกจากเราแล้วเนี่ยเขามีใครอีกหรือเปล่า อ่ะ เรามาดูกัน <laughs> นอกจากเราแล้วเนี่ยเขามีใครอีกหรือเปล่า อัศวินดาบนะคะ เก้าถ้วย นอกจากเราแล้วเขามีใครอีกหรือเปล่า Hierophant หนึ่งไม้ ห้าเหรียญไม่น่ามีนะ มองว่าไม่มี แต่เขาว่าอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ มีสังคมเยอะก็จริงนะ แต่สังคมของเขามันเป็นสังคมของการทำงาน เป็นสังคมของเพื่อนร่วมงาน แต่อย่างธาตุน้ำอย่างที่บอกไปของคุณ มันอาจจะเป็นสังคมที่มีโอกาสอะ มีโอกาสที่คุณจะไปเจอคนใหม่ได้ แต่สำหรับเขามันไม่ใช่แบบนั้นไง สำหรับเขาอะมันเป็นเรื่องของการทำงานซะมากกว่า นะคะ ที่เขาโฟกัสนะ อืม เท่านั้นเอง นอกจากคุณแล้วก็ไม่ได้มีใครอีกนะ ขอบทสรุปค่ะ บทสรุป คุณกับเขาเนี่ยจะยังไง Hermit นะคะ คุณกับเขาจะยังไง คุณกับเขายังต้องเรียนรู้ที่จะรักกันอีกเยอะ เรียนรู้ในเรื่องของการปรับตัวกันอีกเยอะเลย เรียนรู้ในเรื่องของความเข้าใจ การสื่อสาร นะคะ การสื่อสารที่ดีก็เป็นสิ่งสำคัญนะ ถ้าเราไม่สื่อสารกันให้เคลียร์ๆนะ มันก็จะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันไปอีก The Star สามดาบ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา โห จะต้องผ่านความ รู้สึกกันไปเยอะมากๆ ดราม่า นิ่งเงียบ คืออารมณ์มันจะหลากหลายนะเข้ามา อาจจะมีความรู้สึกที่คิดกันไปเองไม่ว่าจะเป็นคุณและเขา แต่แนะนำให้คุยกันนะคะ ให้สื่อสารกันแบบตรงไปตรงมามันน่าจะดีกว่า ถ้าคุณผ่านในเรื่องของความรู้สึกความคาดเดาอะไรกันไปเองได้ แล้วสื่อสารกันแบบตรงไปตรงมานะ กวางมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่มั่นคงได้เลยเนี่ย หนึ่งเหรียญเนี่ย แล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่เราอาจจะ อาจจะ เขาเรียกว่าความรู้สึกมันอาจจะไปช้าในคนคนหนึ่ง และคนคนหนึ่งอาจจะความรู้สึกไปเร็วมากๆ ราวประมาณว่าอีกคนหนึ่งเริ่มจากศูนย์ แต่อีกคนหนึ่งเริ่มจากร้อยเลยอะไรอย่างเงี้ย ธาตุน้ำคุณอาจจะเป็นคนที่เริ่มจากร้อยเลยหรือเปล่า แต่เขาอาจจะเริ่มจากศูนย์แล้วก็มั่นคงไปทีละนิด แต่คุณน่ะเริ่มจากเนาะ ไอ้จากร้อยอ่ะ คุณจะเพิ่มไปทีละหนึ่งร้อยหนึ่ง หรือคุณจะลดลง ลดลง ค่อยๆลดลงไปเหลือเก้าเก้าเก้าแปด อันนี้ก็ต้องไปลุ้นเอา <laughs> นะคะ แต่กวางมองว่าความรักของคุณทั้งคู่มันไม่เท่ากันอะ ธาตุน้ำอาจจะเป็นฝ่ายที่พยายามมากกว่า แต่เขาอาจจะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่พยายามนะ แต่ แต่เขาอาจจะต้องเป็นคนที่รู้สึกว่ามั่นใจจริงๆอะ เขาถึงจะพร้อมทุ่มเทและลงทุน <laughs> แต่คือธาตุน้ำลงทุนไปก่อนแล้วกัน อย่างเงี้ย คือ เออ ฉันก็ให้ความรู้สึกไปเลย จริงจังไปเลย เต็มร้อยเลย เต็มเหนียวไปเลยร้อยนึง แต่เขาว่าเริ่มจากศูนย์ แล้วก็ไปร้อยอะ อ่า แรกๆคุณอาจจะดูเหมือนคลั่งรัก แต่หลังๆ คุณอาจจะ drop ปะ แล้วเขาจะเป็นฝ่ายคลั่งรักคุณแทน อันนี้ก็ต้องไปดูกัน หรือถ้าคุณเพิ่มแล้วมัน balance ความรู้สึกให้ดี กวางอยากให้ธาตุน้ำอะคุณอะพยายาม balance ความรู้สึก อย่าเพิ่งไปรู้สึกอะไรไปเยอะนะคะ balance ให้มันสมดุลกัน ไม่งั้นมันจะมีปัญหาได้ มันจะเป็นการเข้าใจผิดได้ว่าเขาไม่รักเขาไม่สนใจนะ เขาดูเหมือนไม่แยแส เหมือนพยายาม เราพยายามอยู่ฝ่ายเดียว เราอาจจะเป็นคนเหนื่อย อืม ฉะนั้นถ้าคุณพยายาม balance ให้มันเท่าๆกันได้อะ มันจะเป็นการทำความเข้าใจที่ดีกว่านี้ด้วยกันทั้งคู่นะคะ อย่ามากไป อย่าหนักขวาไป แล้วก็อย่าน้อยเกินไปนะ สื่อสารอะไรทำให้ชัดเจนนะ โอเคค่ะ มาดูราศีที่เกี่ยวข้อง มีชาวกุม มีชาวพฤษภ มีชาวตุล มีชาวกัน อ่า มีชาวกรกฎ มีชาวมีนนะคะ มีชาวมิถุน มีชาวเมษ มีชาวสิงห์ นอกนั้นราศีธาตุอะไรก็ได้ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย